ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย ตลอดจนกระทั่งท่านพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ก็เป็นวาระที่ท่านทั้งหลาย จะเริ่มใช้อารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์ เพื่อตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร สำหรับเมื่อวันวานนี้ เราผมได้พูดถึงเรื่องของนิพพิทายาน ในหมวดของอานาปานุสติกรรมฐาน ความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่ง ว่าการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ดี ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียว หรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียว ถ้าทำแบบนี้ไม่มีผล ถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆนั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอ คำว่าสำรวม ก็ได้แก่การระมัดระวัง คือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่อง สองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อน สามระวังปัญญาอย่าให้ใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านนั้นหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ผลแห่งการปฏิบัติไม่เป็นของยาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทสี่ ฉันทะมีความพอใจ ในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติ วิริยะมีความขยันหมั่นเพียร รุกไล่กิเลสให้มันพินาศไป จิตตะสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรง วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิต ว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไร ตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอกุศล เป็นอันว่าถ้าท่านทั้งหลายมีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน การเจริญกรรมฐานเป็นของไม่ยาก และประการต่อไปก็คือการเข้าใจ ฟังแล้วคิด คิดและทดลองในการปฏิบัติ การทดลองในการปฏิบัติต้องเป็นการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทำเล่น ถ้าว่าท่านทั้งหลายทำได้อย่างนี้เป็นปกติ ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตอนนี้ไปก็จะขอเตือน บรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆ เราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์เป็นอกุศลภายนอก กายวาจาให้อยู่ในธรรม อย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศล นั่นแสดงว่าจิตมันเลว ถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดี ถ้าจิตเลวกายวาจามันก็เลว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีหรือว่าต้องการความเลว ถ้าเราต้องการความดี ก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดี วิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป เพราะวันนี้จะพูดถึงสังขารุเปกขาญาณ วิธีทรงตัวก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดนี้ประนหมวดของอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็อานาปานุสติกรรมฐานนี้ท่านจะทำกรรมฐานหมวดใดก็ตาม จะต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐานขึ้นต้นไว้เสมอ ถ้าหากว่าท่านทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเมื่อไรนั่นหมายความว่ากรรมฐานของท่านจะสลายตัว คือศีลก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเรียกจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน วิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกิด นี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบ แบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำว่าหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้เป็นปกติ โดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่นใดอย่างนี้เรียกว่าทรงให้หยุด สมาธิในด้านของการหยุด คือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะกิจที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะ คำว่าหยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลย หยุดอารมณ์อื่น เพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่ง อีกแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมฐานที่จะพึงมีสำหรับการภาวนา หรือว่าด้านนี้วิปัสสนาญาณคือพิจารณานะครับไม่ใช่ภาวนา พิจารณาใคร่ครวญหาเหตุให้ผลหาผลเพื่อการละ เมื่อการพิจารณามันเฟื่องเกินไปจิตจะฟู จะออกนอกลู่นอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสีย หันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคืออานาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ ตามใจท่าน จนกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้ว ก็มีความเยือกเย็นดีคลายอารมณ์มาใช้การพิจารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ ความเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เป็นของไม่ยาก อย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน วันนี้ขอย้อนรอยถอยหลังไปหานิพพิทาญาณสักนิดหนึ่ง ความจริงวิปัสสนาญาณนี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสอง ก็เพราะว่าเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนัก แล้วก็มีความสำคัญน้อย ความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพพิทาญาณให้ได้ วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามิมรรค ในด้านของ กามฉันทะ เราหาทางตัดกามคุณ โดยอารมณ์ที่เห็นว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดี เรามานั่งพิจารณากันดู ว่ามันดีจริงๆหรือว่ามันเลว สิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไร สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส รูปสวยเราชอบ เสียงเพราะเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบ กลิ่นหอมเราชอบ รสอร่อยเราชอบ สัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดงดงามอยู่ตามนั้น มันจะหอมหวนยวนใจอยู่ตามนั้น มันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้น มันมีไหม มีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็เศร้าหมอง เสียงเพราะผ่านไปเสียงของบุคคลคนเดียวกัน เดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะ เวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะ เวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะ กลิ่นก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดกาลตลอดสมัยได้ไหม มันก็หอมไม่ได้ หอมผ่านจมูกไปแล้วก็หายไป ดีไม่ดีเก็บไว้นานๆกลายเป็นกลิ่นเหม็น รสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้น พอถึงโคนลิ้นมันก็หายไป การสัมผัสระหว่างเพศ เราปรารถนากันมากว่ามันเป็นสุข แต่ดูคนที่เขามีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ ความเป็นอิสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครอง เพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติ ถ้ามีลูกหลานเหลนขึ้นมาเป็นยังไง ถ้าสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาจะสาวเขาจะหนุ่มสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่า อย่าลืมมองดูคนแก่บ้าง คนที่แก่นะเขาหนุ่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้น แต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การมีคู่ครองเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกเอาเอง เพราะว่าทุกคนมีปัญญา ว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์ และมันน่ารักน่าปรารถนาหรือว่าน่าเบื่อ ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี เป็นอันว่าเบื่อ ท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อแต่ผมเบื่อ ผมถือว่าผมเบื่อแล้ว นี่ก็เบื่อถึงที่สุดของจิต ไม่เคยคิดไม่เคยปรารถนา เพราะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นซากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นาน เพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้ นี่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อนิพพิทาญาณเกิดขึ้น ก็มีหลายคนอยากจะตาย หากว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อ เห็นสัตว์เลวเบื่อ เห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อ เห็นบริวารเลวก็เสียเสียน เห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจ รวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้ คำว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขามีนิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรง แต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดี ร่างกายมันของเขามันเดินเข้าไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ ความแปรปรวนมันเกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบื่อ บริษัทบริวารก็เหมือนกัน ทุกคนก็อาจจะเป็นคนดีแต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกอยู่ในสภาพของอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกครั้งความทุกข์มันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตาย เป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวัน เป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบื่อเพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก มันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก็อยากจะตาย ในสมัยพระพุทธเจ้าพระจ้างปริพาชกฆ่าสลายสิบองค์ ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริขารเป็นเครื่องรางวัล ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารจึงได้ทรงแนะนำ ว่าท่านทั้งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจะรวมเข้าไว้ก่อน คำว่ารวมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมัน ถ้าถึงเวลามันพังของมันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นั่นก็คือใช้สังขารุเปกขาญาณ ถ้าเป็นญาณในโลกียฌานเราเรียกว่าสังขารเราต้องว่าเราเรียกว่าอุเบกขา แปลว่าวางเฉยในอารมณ์ แต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ คือใช้ปัญญารู้ตามความจริง แล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าของเราขันธ์ห้าของเขาเราก็เฉยหมด เฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมัน มันไม่พังก็ช่างมัน มันจะหนุ่มก็ช่างมัน มันจะสาวก็ช่างมัน มันจะป่วยก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมัน มันจะตายก็ช่างมัน ทำไมจึงช่างก็เพราะธรรมดาของเป็นอย่างนั้นทำจิตของเราให้สบาย ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยง อาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่างก็ช่าง ถือว่าขันธ์ห้าอันนี้ไม่ช้ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็หันเข้ามาถึงเรื่องกามฉันทะ ในสกิทาคามีมรรคและสกิทาคามีผล เรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด ในเรื่องกามฉันทะหรือโลภะหรือโทสะหรือโมหะ แต่ก็บรรเทาลงมากคล้ายๆกับจะได้อนาคามีผล นี่วิธีที่เราจะระงับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐาน หนึ่ง กายคตานุสติและสุขกรรมฐานประจำใจไว้เสมอ ให้มีความรู้สึกทรงตัว เรื่องความรักในเพศหยุดที หรือว่าหยุดกันเสียที เพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ สิ่งที่เรารักมันสกปรก ตามที่พูดมาแล้วอย่าย้ำให้มากเลย ในเมื่อมันสกปรกโสโครกอย่างนั้นจะอะไรมาดีแล้วก็นำมรณานุสติกรรมฐานเข้ามา ว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตาย ตายแล้วมันน่ารักตรงไหน เป็นอันว่าคนที่เรารัก ก็คือเรารักส้วมเคลื่อนที่นั่นเอง มันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครก และในที่สุดก็ต้องมาเป็นผีตาย และร่างกายของเราก็มีสภาพอย่างนั้น ในเมื่อเรากับท่านเรากับเขามีสภาพเสมอกัน ต่างคนต่างสกปรกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตาย จะมานั่งลำพึงลำพันเรื่องความรักมันด้วยประโยชน์อะไร ใจก็วางเฉย จะมายังไงก็ช่างเห็นคน ให้มีสภาพทำจิตให้มีสภาพมันเห็นศพ เห็นผิวพรรณก็ดูภายในแม้แต่ผิวพรรณเขาก็สกปรก มันไม่ได้สะอาด ตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายนี่มันท้อแท้ใจ เราก็ทำใจวางเฉยในสังขารุเปกขาญาณ ว่าสภาพความสกปรกอย่างนี้ สภาพความวุ่นวายเพราะความรักอย่างนี้ มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไร ใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉย อันดับแรกอย่าลืมว่ามึงมากูมุด คำว่ามึงมากูมุด มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตาม มึงมากูมุดนั่นหมายถึงว่าว่าความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักด้วยกามฉันทะ เราก็มุดเข้าไปหาอสุภกรรมฐาน กับกายคตายกับกับกายคตานุสติ แล้วจับสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใคร เป็นเป็นธาตุสี่ที่ตัณหาสร้างขึ้นให้เป็นเรือนร่างเรือนร่างชั่วคราว ใจก็มีอารมณ์สบาย เมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบา อย่าลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌาน มันก็มีสภาพคล้ายๆความเป็นอรหันต์เหมือนกันแต่อารมณ์หนัก แนบแน่นหนักหน่วง แต่อารมณ์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์เบามีความสบายสบายเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาถ่วงใจ ใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มี อาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุเปกขาญาณ ในเฉพาะกามฉันทะที่เราจะพึงตัด แต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามี ยังตัดกามฉันทะไม่ได้เด็ดขาด แต่ถ้าว่าก็สามารถที่จะระงับอารมณ์ไม่ได้มาก นานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่ง ในเรื่องของ ในเรื่องของการมีความรู้สึกในกามารมณ์ นี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณอารมณ์ใจสบาย สบายในตอนนี้เรียกว่าเบาลงไปมาก ความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสกิทาคามี แต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็ว ถอยไปไหน มันหลบก็ไปหาอสุภสัญญา อย่าลืมนะครับ อันนี้ต้องทำกันให้ชิน ไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากัน ถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ผลักให้มันล้มไปเมื่อนั้น ใจเรา ผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมุด เราควรจะพูดใหม่ว่ากูมุดตั้งแต่มึงยังไม่มา มุดตรงไหนมุดเข้าไปอยู่ในอสุภสัญญาคือในอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ จิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาด ร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุข มันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคน ปกติในยามเช้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องส้วม ไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้า ต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็จะหมดวัน เมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นงาน ตื่นมาก็ทำงานใหม่ ตอนนี้เราจะหาคู่ครองสักคน ที่ได้มาครองและงานทุกอย่างไม่ต้องทำ หน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกิน มันสะอาดผ่องใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลา แล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหา ถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุภสัญญากับกายคตานุสติกรรมฐาน บวกกับสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พัง เราติดอยู่ในร่างกายรูปในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อเราติดอยู่ในทุกข์ เราหาความสุขไม่ได้จนกระทั่งมีอารมณ์ใจเย็น เย็นสบายไม่ไม่วิตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศ ไม่วิตกไม่กังวลเมื่อรู้ในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวย ฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตา มันหายไป กระทบกลิ่นที่หอมหวานหอมหวนยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปด้วยอำนาจของลม แล้วหากว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่เรากระทบซากของผี แต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นมารที่เราเรียกกันว่ากิเลสมาร จนกระทั่งจิตใจของบรรดาพวกท่านทั้งหลายนานๆจะมีอารมณ์ราคะเกิดสักครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือ เจ้าภัยใหญ่เต้าตัวร้ายมาอีกแล้วหรือ จิตมีความรู้สึกอย่างนี้ ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไป เมื่อความรักในเพศหรือความลำความรักในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเกิดขึ้นมาได้ อารมณ์ใจคือปัญญา โผล่ขึ้นมาตัดทันทีทันใด อย่างนี้เราเรียกกันว่าสกิทาคามีผลในด้านของราคะจริต จิตที่มีความรักสวยรักงาม ได้ยังนะครับ ยังยังไม่เต็มอนาคาสกิทาคามีดีเพราะเราเริ่มตัดแต่เพียงแค่ราคะ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเปลี่ยนตัวนำในราคะก็ดีในโทสะในโลภะก็ดีในโทสะก็ดีในโมหะก็ดี ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็พลอยพังด้วย เพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้ รากเหง้าของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สาม คือราคะโทสะโมหะ หรือว่าโลภะโทสะโมหะมันเป็นโต๊ะสามขา ในเมื่อมันหักไปเสียขาสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใด ในรากเหง้าของกิเลสทั้งสามประการนี้ก็เช่นเดียวกัน หากว่าท่านทั้งหลายทำลายราคะตัวใดมาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไป จนกระทั่งกำลังใจทรงเป็นอุเบกขาญาณไม่หวั่นไหวในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ระวังให้ดีนะครับ บางทีท่านมาอยู่แค่สกิทาคา และบางทีท่านก็มาอยู่ในเขตพระอนาคาดีไม่ดีปุบปับเป็นอรหันต์ทันที เอาละสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามที่ท่านเห็นว่าสมควร แก่เวลา เมื่อชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจอิริยาบถอย่างไหนทำอย่างนั้น เรื่องอิริยาบถนี้บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ แล้วก็ยังมีหลายรายไม่มีความเข้าใจเป็นที่น่าเสียดายอะไรเวลาหมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้